จากที่เราไปพัฒนาศักยภาพหรือว่าไปอบรมเพิ่มความรู้ในเรื่องของภาวะความเป็นผู้นำ ส่วนใหญ่ วิทยากรหรือว่าผู้บรรยายนั้นเน้นในเรื่องของการสร้างกลุ่มออมทรัพย์ในหมู่บ้านเพราะกลุ่มออมทรัพย์เป็นตัวช่วยในการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะหนึ่งเราจะได้รวมตัว ในเรื่องของคน บุคลากรเงิน และเอกสารต่างๆและก็อีกอย่างเราจะได้รู้ว่าการรวมตัวครั้งนี้ คนที่มารวมกับเรานั้น เขาไม่ใช่เฉพาะรวมตัวอย่างเดียวต้องควักเงินในกระเป๋ามาด้วย ดังนั้น เป็นตัวชัดเจนว่าถ้าเราทำกลุ่มออมทรัพย์แล้วเราจะรู้แน่นอนว่าคนที่มาร่วมกับเรานั้น ร่วมด้วยความจริงใจ เริ่มก่อตั้ง174คนปัจจุบัน350คน เงินทุนหมุนเวียนเริ่มก่อตั้ง 10,000 บาทปัจจุบัน 1,500,000 ทางกลุ่มออมทรัพย์ สำรวจความต้องการของสมาชิกว่า สมาชิกแต่ละคนนั้นต้องการสิ่งของประเภทใด อย่างเช่น ของใช้ที่จำเป็นในครัวเรือนเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์การประกอบอาชีพ ที่จะเป็นประโยชน์ให้กับสมาชิกนำไปประกอบอาชีพและที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ 1 เอาทุนไปใช้ เพื่อเป็นกองทุนให้กับบุตรหลานในการศึกษาต่อ
เริ่มเกิดออมทรัพย์ผู้หญิงก็มีบทบาทมากขึ้นเพราะว่ากาเองก็ทำงานในนั้นก็เลยได้ขับเคลื่อนให้ผู้หญิงเข้ามาถ้ามีผู้ชายล้วนๆก็คือผู้หญิงบางคนนะไม่กล้านะเขาเป็น มีแต่ผู้ชายผู้หญิงไม่มี แต่ก่อนนะผู้หญิงไม่ออกนะนอกบ้านเนี่ย มันอยู่แบบ อยู่แต่ในบ้าน คืออย่างก้าเองก็ แต่ก่อนก็ไม่ค่อยออกนะเดี๋ยวนี้มีประชุมที่ไหนก็ออกเพราะว่า คือคนที่บ้านก็เข้าใจเลยว่าเราออกไปแล้วเราไม่ได้ทำอะไรคือเราออกไปขับเคลื่อนให้คนในชุมชนของเรานี้ ดีขึ้นก็คือมีโอกาสก็คือได้พัฒนา ศักยภาพมากยิ่งขึ้นถ้าเราไม่ออกนอกพื้นที่เราก็ไม่รู้ว่าข้างนอกเป็นยังไงเรารู้แต่ในชุมชนของเราเองเก่งขึ้น เดี๋ยวนี้ผู้หญิงมีความสามารถอาจจะเป็น มีความสามารถกว่าผู้ชายอีก มาสอนนะ คือให้ความรู้ไง ให้ความรู้มาสอนทำนู่นทำนี่คือให้ชุมชนมีอาชีพไง เพราะว่าบางคนก็ความรู้ก็ไม่มีไม่รู้ให้เงินแล้วก็กินหมด ถ้าเขาให้ความรู้นี่ ให้ความรู้แล้วก็ให้ทุนก็อาจจะดีหน่อย
เราเคยผ่านเคยชินกับระบบราชการมานานแล้วทำให้สังคมเราอ่อนแอไม่สามารถคิดเองไม่สามารถทำอะไรเองหมดรอใบสั่งอย่างเดียวรอเขาป้อนมาอย่างเดียวก็เลยเป็นต้นคิดที่ว่าเราจะต้อง โตขึ้นในเรื่องขององค์กรชุมชน
อืม
ดังนั้นพอเรา ทำสักระยะหนึ่งก็เห็นผลจริง ว่าองค์กรพัฒนาเอกชนก็เริ่มไหลเข้ามา
อืม
องค์การ ActionAid ก็ดีเครือข่ายชุมชนศรัทธาก็ดีอะไรอะไรก็มาหมด แต่ราชการก็มาเหมือนกัน
อืม
แต่แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยคุณจะเอาอะไรเป็ดกูให้มาคุณจะอะไรวัวกูให้มาแต่ขององค์กรเอกชนไม่ต้องคิดต้องอะไรต้องสร้างต้องกระบวนการเนี่ยที่พวกเราต้องการปัจจุบัน
อา อืม อืม